ถ้าเกิดว่าเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยแต่ว่าร้อยเหลือ สี่สิบ บาทอ่ะมันก็จะประหยัดกว่าแบบเห็นเห็นครึ่งต่อครึ่งเลย
โอเคครับแต่รู้สึกว่าแบบที่จริงเขาก็ควรจะตกลงกับทาง บี ที เอส มากกว่าที่มาใช้เงินภาษี
รถเมล์มันก็มีเส้นทางที่รถไฟฟ้าไปไม่ได้แล้วรถไฟฟ้าก็มีทางที่แบบรถเมล์ไปไม่ได้
แต่ถ้าคนแห่กันไปก็คงจะเยอะน่าดูค่ะ
แล้วก็จะแน่น
อันนี้คิดว่าเป็นปัญหาใช่ไหม
มีปัญหาค่ะก็ต้องเพิ่มเที่ยวให้มันไวเพื่อที่จะได้รองรับกับคนได้ขึ้นได้
ไม่ดีผมไม่รู้นะต้องไปวิเคราะห์กันเองส่วนดีมันแน่นอนอยู่แล้วยี่สิบบาทตลอดสาย
ส่วนตัวเรามองว่ามันดีไหมโครงการนี้
ก็ดีค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองนะ คนที่ในเมืองมาทำงานทุกวันมาเรียนทุกวันก็ดีมากเลยค่ะ
มองในแง่ที่ผมผมเป็นนักศึกษาใช้ทุกวันนี้ครับ ก็มันช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย
มันก็ช่วยได้นะสำหรับค่าคนเดินทางทุกวันทำงาน เพราะตอนนี้ค่าครองชีพมันสูงเนาะก็ช่วยได้เยอะอะค่ะ
เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าเดินทางบ่อยระยะทางไกลใกล้มันก็แค่ ยี่สิบ บาท มันรู้สึกว่าราคานี้โอเคแล้วค่ะ
โอเคครับแต่รู้สึกว่าแบบที่จริงเขาก็ควรจะตกลงกับทาง บี ที เอส มากกว่าที่มาใช้เงินภาษี แต่ก็รู้สึกเป็นนโยบายที่ดีรถไฟฟ้ามันก็ควรเข้าถึงประชาชนทุกคนอยู่แล้วราคานี้ก็ดีมาก
ๆอันนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเพราะว่า ทุกคนไม่ได้ใช้รถไฟฟ้ากันทุกคน บางคนได้ใช้ก็ ก็ดีแต่บางคนถ้าพอไม่ได้ใช้ตรงนั้นมันก็เหมือนกับว่ามันก็เหลื่อมๆอ่า
ก็เห็นด้วยเพราะว่ามัน มันก็เหมือนแบบสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ ปกติซื้อเป็นบัตรรายเดือนอ่ะไปกลับวันละร้อยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยแต่ว่าร้อยเหลือ สี่สิบ บาทอ่ะมันก็จะประหยัดกว่าแบบเห็นเห็นครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
ถ้าในส่วนตัวของพี่เองพี่ว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเกิดสมมติว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายก็คือพูดไปได้เยอะเลยจาก สองร้อยก็อาจจะเหลือแค่ สี่สิบ บาทต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนที่ต้องทำงาน อยู่นั่งรถอยู่ประจำนะก็น่าจะน่าจะ ไม่ดีผมไม่รู้นะต้องไปวิเคราะห์กันเองส่วนดีมันแน่นอนอยู่แล้วยี่สิบบาทตลอดสาย
การลงทะเบียนสำหรับผมก็ไม่ไม่ไม่เป็นอุปสรรคครับ แต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุก็ไม่แน่ครับคนที่แบบ เขาไม่ถึง
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเลยค่ะว่าต้องลงทะเบียนแต่ว่า ขั้นตอนในการลงน่าจะตามคิวน่าจะยากเลยค่ะ
มันน่าจะเยอะมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ ว่าจะลงทันไม่ทัน แล้วคนก็ต้องลงเยอะ
เอ่อมีข้อกังวลอะไรเกี่ยวกับนโยบายนี้ไหมครับ
คิดว่าอาจจะมีคนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
ปัญหานี้จะเกิดไหมแล้วเรากังวลอะไร
ไม่เกิดค่ะ เพราะว่ามันคนละเส้นทางอยู่แล้วแบบ รถเมล์มันก็มีเส้นทางที่รถไฟฟ้าไปไม่ได้แล้วรถไฟฟ้าก็มีทางที่แบบรถเมล์ไปไม่ได้
แต่ถ้าคนแห่กันไปก็คงจะเยอะน่าดูค่ะ มันอาจจะติดขัดในบางระบบค่ะ
แล้วก็จะแน่น
อันนี้คิดว่าเป็นปัญหาใช่ไหม
เป็นปัญหาแน่นอน มันต้องแน่นอยู่แล้ว ก็ต้องเพิ่มเที่ยวให้มันไวเพื่อที่จะได้รองรับกับคนได้ขึ้นได้
กลัวจะมาไม่ทันทำงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่ามัน ยี่สิบ บาทอ่ะ คนก็ต้องการใช้เยอะอยู่แล้วเนาะ เที่ยวอาจจะต้องเพิ่มขึ้น ขบวนรถอาจจะต้องเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อรองรับคนที่ต้องใช้
อืมรู้สึกว่าคนใช้เยอะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ราคา มันเป็นปัญหาที่แบบรถน่าจะไม่พอมากกว่าอยากให้เพิ่มเที่ยว แล้วก็เพิ่มเวลาให้แน่นอนด้วยว่ารถมาตอนไหนบ้าง
คือมันต้องมาอยู่แล้วอะถึงคนเยอะมันก็ต้องใช้บริการอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าคนเนี่ยจะมาใช้บริการเยอะแน่ๆแหละ ก็อาจจะต้อง มีการเพิ่มรอบของรถ หรือว่าอาจจะต้องบริหารจัดการที่ที่มันโอเคขึ้นนะคะ